สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ โอ้ยลูกหมาแย่งกันกินนมอีกแล้ว แม่หมาจะไหวไหมเนาะ โอ้ยจะไหวไหมเนาะเอาเอาเอา อ่าแย่งกันกินนมอีกแล้ว ตัวได้กินก็ได้กิน ตัวไม่ได้กินก็ไม่ได้กินตัวนี้ หาแต่ไม่ได้กิน โอ้ไม่ได้กินแน่เลยไอ้ตัวนี้ลานพุ่นลานพี่ เอ้า อ้าวกินแย่งกันกินเอา จะได้กินกันทุกตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ตัวน้อยไอ้ลายเจียวไม่ได้กินแน่เลย ไอ้ลายเจียวไม่สู้เขา เอาไม่สู้เขาแล้วนี่ นู่น อ่า โอ้โห ตัวไหนน้อยจะไม่ได้สู้เพื่อนจะไม่ได้กินนะคะ ดูสิ โอ้ย จะไหวไหมเนาะแม่หมา สนิมจะไหวไหมเนาะสนิมเอ้ย อ่าอารมณ์ดีก็นอนให้กินมั่งเดี๋ยวสนิมก็ออกไปหรอก อ่ากิน ตอนนี้ก็จะเร่งให้ข้าวกินแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้มข้าวให้กินแล้ว เยอะเกินไปแล้วนอน อดทนเอาสนิมอีกหนึ่งอาทิตย์ ก็จะให้เขาเอาไปนะคะผู้ที่จองนะคะ สนิมก็ค่อยจะสบายหน่อย อ่า ไหวไหมสนิมเอ้ย โอ้ย อ่าดูสิคะ อือหือ หิวกันยกใจเลย โอ้ยน่ารำคาญเนาะสนิมเนาะ ก็นั่นแหละออกมาต้อง ได้เอาสนิมไปฉีดยาคุมแล้วต่อไป ไม่ไหวแล้ว อืมจะลูกดกขนาดนี้ ดูสิ ไอ้ตัวได้กินก็ได้กินไอ้ล่าเจียวไม่ได้กินเลย เออหา อ้าวหากิน ไม่ได้กินไม่ทันเพื่อนตัวไหนตัวเล็กก็ไม่ได้ทานเพื่อนไม่ได้กินอ้าว เอาไป ไอ้ตัวใหญ่กินเยอะไม่อิ่มสักที ตัวน้อยไม่ได้กินเลย โอ้ ยเนาะ ความทนของสนิมสนิมเจ้าแม่ก็เนาะ ก็ทนนะคะ ในการที่รักลูกเนาะ อืม อ้าวนอนให้ลูกกิน ให้อาหาร <coughs> ก็ต้องให้อาหารสนิมให้อิ่มแล้วค่ะ เผื่อสนิมสนิมจะมีน้ำนมเยอะๆ ต้มน้ำกระดูกหมูให้กินนะคะ เมื่อเช้านี้กินกับปลาทูไม่มีกระดูกหมู นะคะ แล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ อ่า อ้าว ไอ้ล่าเจียว ไอ้ล่าเจียวแพ้ ไอ้ล่าเจียวไม่ไม่กินไม่ได้แล้ว ไอ้ล่าเจียวกินไม่ได้เลย นี่ นี่ เหมือน อ่า ตัวเหมือนแม่หมดเลยนะคะ ไม่มีตัวด่างเลยนะคะ ก็มีแต่ล่าเจียวนี่แหละ ที่ไม่เหมือนเพื่อน นอกนั้นจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะคะ สีออกลักษณะเหมือนเหมือนกันหมดเลย อ้าว รำคาญแล้วเหรอ ก็คงจะรำคาญแล้วแหละเนาะ เออ เริ่มจะรำคาญแล้วล่ะ อ้าว นี่ ไม่ไหวแล้ว อ้าว หาทางออกแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไปก่อนแล้ว อ้าว เนี่ย สนิมไปแล้ว รำคาญแล้ว ไม่ไหวแล้ว อ่า ให้กินแค่นั้นก็พอ พอหอมปากหอมคอ อ่า ยิ่งโตยิ่งกินเยอะ ต้มน้ำข้าวให้กินอีก อีก หนึ่งอาทิตย์ก็จะให้เขาเอากลับบ้านใครบ้านมันเลยนะคะ พวกที่จองไว้นะคะ ค่ะ ก็จะเหลือแค่ล่าเจียวตัวเดียวนะคะ นู่น คงจะเหงาแหละล่าเจียวเนาะ เหลือตัวเดียว คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ